Hello everyone. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำ banana cupcake แต่งหน้าด้วยวิปปิ้งครีมนะคะ We are baking banana cupcake. Bake for 20 to 25 minutes with 325 degree. อบด้วยความร้อน 325 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ เป็นเวลา 25 นาทีค่ะ Making whipping cream. เมื่อได้วิปปิ้งครีมที่เราพอใจแล้วนะคะ ก็นำมาบีบนะคะ ใส่ใน cupcake ที่เราทำเสร็จไปแล้วนะคะ ซึ่งการตกแต่งในแต่ละก้อนเนี่ยก็แล้วแต่ความพึงพอใจของเราเลยค่ะ เราก็ใช้หัวบีบเบอร์ต่างๆนะคะ ที่เรามีอยู่ค่ะ แล้วก็นำมาโรยด้วยเม็ดน้ำตาลนะคะ เมล็ดน้ำตาลที่เราซื้อมาจากร้าน อันนี้คิตตี้ซื้อมาจาก Walmart นะคะ Have fun to decorate your cake with whipping cream. การทำขนมเค้กทานกันเองที่บ้านนะคะ แล้วก็ได้มีการตกแต่งด้วยวิปปิ้งครีมก็ดี หรือว่าบัตเตอร์ครีมก็ดี เป็นรูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือรูปสัตว์ต่างๆนะคะ มันก็จะสร้างความเพลิดเพลินนะคะ และก็ทำให้ขนมเค้กของเราอะค่ะน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ แบ่งวิปปิ้งครีมออกมานะคะ แล้วก็ผสมสีตามใจชอบเลยค่ะ เพื่อที่จะสร้างสีสันให้กับเค้กของเราค่ะ Mix your whipping cream with the color or your favorite color. สำหรับการใส่ลวดลายต่างๆ หรือว่าดอกต่างๆ ก็แล้วแต่จินตนาการเลยค่ะ บางครั้งก็ไม่เหมือนกับดอกไม้จริง ก็แล้วแต่ค่ะ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ เพราะว่าเราทำแล้วเราก็ทานเองที่บ้าน เพราะฉะนั้นคงไม่มีใครมาตัดสินนะคะว่าอันนี้มันดีมันเหมือนจริงหรือไม่เหมือนจริง อันนี้มันใช่หรือไม่ใช่ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราก็ทานหมดแล้ว <laughs> Having fun with decorating on your cupcake.
กิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่เป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะ ฝึกสมอง แล้วก็ทำให้เรามีความสุขเพลิดเพลินนะคะ โดยเฉพาะเราก็เป็นผู้สูงอายุแล้วเนี่ยนะคะทำอะไรที่สนุกสนุกนะคะ แล้วก็ได้ใช้สมองบ้างอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้ภาวะของการเป็นอัลไซเมอร์นะคะ ชะลอลงค่ะ <laughs> การตกแต่งเค้กนะคะด้วยวิปครีมเนี่ยมันจะไม่เนียนเหมือนกับเราใช้บัตเตอร์ครีมนะคะ ถ้าบัตเตอร์ครีมเนี่ยเนื้อก็จะเนียนกว่าแล้วก็ทำง่ายกว่ามาก ส่วนวิปครีมเนี่ยเราก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึง แล้วก็ทำให้เร็วหน่อยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นทันที มิฉะนั้นเนี่ยวิปครีมก็จะอ่อนตัวลงได้ แต่ถ้าจะพูดถึงรสชาตินะคะวิปปิ้งครีมเนี่ยรสชาติจะอร่อยกว่า แล้วก็นุ่มนวลกว่านะคะ ซึ่งหลายๆคนบอกเช่นนั้น คือเวลาทานแล้วเนี่ยมันจะนุ่มลิ้นกว่ากันนะคะ Decorating the cake make me relax and really enjoy it. Now it is ready to eat in the family. <laughs> What do you think about my cake? เสร็จแล้วค่ะ cupcake พร้อมทานในครอบครัวของเราค่ะ เพื่อนๆว่าเป็นยังไงบ้างคะ Thank you for watching. See you in next video.